แพนด้าหนวด แพนด้าหนวด แพนด้าหนวดนอนตรงนี้ลูก นอนตรงนี้ ดูสิ ปู่ดูสิ เป็นไงบ้างนะ ดูสิ อ้วนกว่าเขาเลยเนี่ย อ้วนเขาเนี่ย กินเก่ง กินเก่ง ชอบกินอาหารเม็ด ชอบกินอาหารเม็ด แล้ว ถ้าเด็กๆ ชอบกินอาหารเม็ด อาหารเม็ดเขาจะมีสูตรอาหารที่ครบ <laughs> ครบสารอาหาร ไม่เอาลูก เดี๋ยวก่อน <laughs> ข่วนหลวงปู่ไหม โอ๊ย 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 เล็บตัวเองยาวอะ เล็บยาวจับหลวงปู่ไม่ได้เจ็บเลย ปู่เล่นเบาๆ ดู ห้ามกางเล็บนะ นั่นน่ะ นวด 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 นวดหลวงปู่หน่อย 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 แพนด้าหนวด แพนด้าหนวดขี้อ้อน หนูขี้อ้อน ไม่ต้องขึ้นมาแล้ว ไม่ต้องขึ้นมา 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 นอนตรงนั้นแหละ หลวงปู่จะถ่ายรูป ถ่ายภาพเลย ท่านขึ้นมาหลวงปู่ถ่ายไม่เห็นเลย ถ่ายไม่ได้เนาะ อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้นเนาะ <coughs> ขี้อ้อน ขี้อ้อน คนอื่นเขานอนหลับกันหมดแล้ว ตรงนี้หลวงปู่มานั่งตรงนี้ เขาเห็นหลวงปู่มานั่ง เขาก็เลยขึ้นมาหา ขึ้นมาหา หลวงปู่จะนั่งรับลม อ่ะ โอ้ นั่งรับลมตรงนี้ครับ ข้างนอกแดดร้อน นอกแดดร้อน นอกแดดร้อน เออ ข้างนอกแดดร้อน หลวงปู่นั่งตรงนี้ ลมกำลังเย็นๆ เออ ลมพัดมาใบไม้ร่วงอีกแล้ว ลมพัดมาใบไม้ร่วงอีกแล้ว อันนั้นก็นั่งอยู่นั่นก็มีนะ นั่งอยู่นั่นใคร สีทอง แม่สีทองอยู่นั่น สีทอง นอนตรงโน้น ทรัพย์ทวี ทรัพย์ทวีนอนตรงนั้น ทรัพย์ทวี แม่สีทอง แพนด้าหนวด แพนด้าหนวด คราวนี้หลวงปู่นั่งตรงนี้ หน้ากุฏินี่ ก็ถ่ายภาพน้องเหมียวนั่งเล่นกันพักผ่อนหย่อนใจให้กับทุกท่านได้รับชมกันเนาะ ได้รับชมกัน ได้รับชมกันความน่ารักของน้องๆ เหมียว เออ เด็กวัดโป่งชัย แพนด้าหนวดก็รู้ภาษาดี รู้ภาษาดี อ้อนด้วย อ้อน อ้อนด้วย แพนด้าหนวดไม่เกเรนะ ไม่เกเร ไม่เกเร แต่ขี้อ้อน แต่ขี้อ้อน พอละ ผมไปดูน้องใครนอนตรงนั้น ดูใครนอนตรงนี้ ใครนอนหลับตรงนี้ ใครนี่ นอนเล่า นอนหลับเฝ้า รอรับพัสดุ <laughs> พัสดุจะมาส่ง ถ้าพัสดุมาส่งตรงนี้ เขาก็จะรอรับอยู่ตรงนี้ น้องหนุ่มหล่อดำขาว หนุ่มหล่อดำขาว นอนหมดสภาพเลย นอนหมดสภาพเลย นิ่งเลย นอนนิ่งเลย ถ้าเขานอนหลับสบาย คือเขาก็มั่นใจว่าอยู่ที่นี่ปลอดภัยนะ สบาย เขาก็หลับสนิทเลย ถ้าเหมียวที่นอนหลับไม่สนิท หลับๆ ตื่นๆ นั่นคือหวาดระแวงอยู่ ระแวงตรงนั้นตรงนี้นะ นี่หลับสนิทเลยครับ หลวงปู่ก็ขอนำภาพนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพลวปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ ครับ คลิปนี้ก็ขอยุติไว้ที่นี้เนาะ ถ่ายภาพน้องๆ เหมียวที่อยู่ตรงข้างนอกนี้ให้กับทุกคนทุกท่านรับชมไว้เพียงแค่นี้ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ